โอ้โห
บวก
ได้สูตรได้สูตรแล้วเนี่ย
บวกเสี้ยน
นะแนวนี้แล้วมันอยู่ดิกินดิ
เสี้ยนไม้
ต้องอยู่ลงใต้เนาะ
ผมต้องใส่อย่างเดียว พอกันเลยเว้ย ถ้าได้ผลอะไรไม่ทำมันบอก
อืม
ได้ ปีนี้โอ้ยตั้งหมดตั้งหมดตั้งหมดมีป่า
ตามไปนี่นะเนาะ
เปลี่ยนขางตึก เพื่อชิมมานตัวเก่ามันบ่มาน
มาแล้วมาแล้ว ซัมบี้แข่งบุญพี่น้อง ซัมบี้แข่ง <laughs>
<laughs>
เปลี่ยนบอลใหม่อีกเทื่อที่สี่ยังบ่มานยังบ่ทันได้มีตัวมานจักตัว
ได้ครับสมอดีอยู่หรอ
ลองเปลี่ยนอีกบอลน้ำไหลๆเบิ่ง
ว่าใครมองหันหาแต่ว่าชุดแล้วจะขัดยันเลย
เพื่อมาน
โอ้
ลองยืนโยนเบิ่งลองโยนเหรียญไปเบิ่งมันหาอยู่นี่มันตูมเลย
ลงเลยบอส
เลยพูดแล้วนั่นนั่นนะเฮ้ยจวดเลยฮะยามมองก็บ่ถือบัดนี้
ได้เลยเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบอลใหม่สิบ่ได้อีหลีบ่มื้อนี้จักโตนี่มา
มันคือเจ็บใจแล้วเนาะ
มาสิแห่แท้
เรามองยังมาถึงว่าโต
<laughs> พวกนั้น
เช้าได้ตัวหนึ่งแม่มอง
พวกนั้นเขาว่าได้สามสี่โตแล้วว่าซั่น
เมื่อเช้ายามมองได้ตัวหนึ่งสามแสนป่าย
โอ้มามามาเออ นี่มันยังไม่ ไปใส่ เนี่ยนะ
แล้วตัวแรกของ <laughs> ไปยัง
อืม ตัดกันบ๊อบยังใช้แบบล้างยังใช้อีกอันนั้นแบบคือส่วนส่วนรุมเลยบ๊อบบ๊อบโอ้ล่างส่วนฟองรุม
เออ โอ้ยเอ้าคันแดดบ่เบิดก็คือสิบ่มาเนาะเนาะ
โอ้
อาศัยแดดเบิดบ่
ไปดูร่างเดี๋ยวมันว่าเอาเขาไว้ที่ไหนมันก็
อ่าอีกแล้ว
เออ
หลุดซ้ำ
โอ้
หลุดซ้ำ
เดี๋ยวบ๊อบเตรียมท้าย
แต้มที่สอง
โอ้ยปลานี่แหละจริง
เฮ้ ย
เตรียมท้าย
เฮ้ยจะน้อยแซงพวกนั้น
ปลายัง
ปานเก่านี่ฝนกระตกบัดนี้อ่าติดเมื่อกี้แล้วก็หลุดนะเอามามาปัญหาฝนตกละถ่ายก็เริ่มยากเลยหน่อยหนึ่งหาหมองตึกมามาแล้วก็มาเลย
โอ้พวก
อ้าย
บ่ธรรมดา
ปึ๊บ นี่ เอ้
เขาเกี่ยมโหลดโอ้ย
ย เอ้ยคักคัก
แต่นี้จะเงื่อลำนี่จะบมวนเดว
โอ้ยเพื่อนนะมันเพื่อนหน่อยเว้ย
แห้งแมน เพื่อหมาน
ต้องอยู่เพื่อนไง
เพื่อใหญ่
เฮ้ยมันนางถนัดดี
เพื่อใหญ่ดี โบราณเดียว ดึงหมอ
โอ้ตัวใหญ่บ่
โอ้ฝาคอฝาคอ
โอ้ โอ้ยเปลี่ยนบอลพี่เนาะจึงถึกเนาะ มันบาดคำ ภารกิจในมื้อนี้เดี๋ยวมาสรุปผลงานกัน อ่าได้บัตรท้าย อ๋อ คำอะไรยังดึกมานอยู่เลย ตัวหน่อยเว้ย เออพอได้อยู่ อ่าพอดีตอนกลับบ้าน
เอาย่ำวะ
เออ
พอดีคำ พอได้อยู่พอได้อยู่
เอาแล้ววะ
มา
ทอด กระเทียม เออ
ไหนเลย
เฮ็ดตัวได้เออ เฮ้ยโชว์ผลงานฝีมือเฮา
เอาไปเนาะ
อืม เอาจัดเบิ่งหน่อยสิ
จัดลงไป
เฮ้ยปลาแม่งก็คักเลยทีนี่
โอ้ยโอ้ยตายกูอย่าโอ้ยยิ้มแมงเลย
ของแท้ของแท้ซุปเปอร์นี่